ดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันนะคะ
พายุหนองฟ้า
พายุหนองฟ้า
นั่นแหละ
อ๋อสวจะพากันไปไหนเนาะนะคะ
พายุชื่อหนอง
โอ้พายุพายุพายุ ไปแล้วนะคะสวเสือไปด้วยไหม อ๋อเสือก็ไปด้วยนะคะ เราก็คงจะอยู่ ดูแลลานปู่นะคะแล้วก็ไปดูแม่บุญเหลือกับน้องบุญรอดนะคะ ถ้าหญ้าหมดเราก็จะไปเกี่ยวให้เนาะ ไปแล้วนะคะ
อ๋อตัวตัดมันเหมาะนี่มัน
เราจะ
100 กว่าบาท100 กว่าบาท
ไปซื้อเครื่อง
ตัวเอ็น
มาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพราะว่าวันเสาร์
ไป
วันนี้ก็วันเสาร์แล้วเนาะ
199
เห็นว่าแม่สังวานเหมาก๋วยเตี๋ยวร้านสมพรปากนะคะ ก็เลยไปซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไปแล้วนะคะฝนตกนะคะทำอะไรไม่ได้นะคะ วันนี้
มันไม่เหมือนไปนี่
ฝนตกทั้งวันนะคะโอ้โหน้ำ ล้นออกมาเลย
เอ็นอยู่เพราะตรงนี้มันเป็นหมูตัว
โอ้โห ฝนตกพายุ เข้านะคะ เริ่มลงหนักแล้วนะคะ ตอนนี้
คือ ทุกอย่างมันก็จะเป็นหมดเลย
เริ่มลงหนักแล้วเนาะฝนเนาะ
เพียงแต่ว่าเอ็นนะ
เดี๋ยวฝนซาซาเราก็ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวอีกนะคะ
ทุกท่านรถปริศนาเข้าพื้นที่
มาแล้ว รถใครมาเนาะ
รถปริศนาเข้ามาพื้นที่เวลานี้
สีดำ
โอ้โห ไอ้เนี่ย
นี่ลุ้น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 ว่าใครมา
โอ้ รถนี้หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย
เสียงก็คุ้นนะ
เสียงก็คุ้น <laughs>
เสียงก็คุ้นนะ ใครเข้ามาต้อง
โอ้
จับตามองนะคะ โอ้
หนุ่มรอ
หนุ่มหล่อมาก
โอ้รอเลยวันนี้
สวัสดีจ้า
ฝนตก
ฝนต
<laughs>
ก
โอ้ย
เมื่อเช้ายังบอกว่าเดี๋ยวจ่าเอ็มก็มาจริงๆด้วย
มาเข้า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 มา
โอ้ไม่ต้องออกไปตากฝนก็ได้
ไม่เรามีร่มเรามีร่ม
อ๋อโอ้
เรามีร่ม
มาด่าพี่แอนนะ
จ้า
พายุเข้าเนาะ
พายุเข้า
พายุเข้าพายุเข้า
ใช่ใช่ กำลังจะชวนดาด้าไปนอนเวรอยู่
พูดละ
ที่โดม
พายุเข้า
พอดีสวเขาไปซื้อของ
อ๋อ
FC จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
วันนี้เหรอครับ
พรุ่งนี้
อ๋อ
เขาไปหาซื้อของก็เลยเมื่อเช้าบอก FC ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งจ่าเอ็มก็คงจะมาเพราะว่าปกติเห็นมาช่วงเวลาแบบนี้แหละ
นึก
ไม่เกินเที่ยงหรอกเพราะว่าภารกิจแน่นเมื่อวานมันก็เลยมามันมืดเลยมาไม่ได้
ใช่ โอ้ภารกิจเขาได้ FC
อ๋อ แต่นึก
ก็สวยนะน่ะสวยนะน่ะ
สวย
สวยสวยไปดูไปดู
นี่
ดูได้
ไปดูได้แล้วได้
ดูได้นะ
แอ
แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
น
ได้แล้ว
นึกออกแล้ว
เห็นแต่ในคลิป
ว่าพายุเข้าเราจะทำอะไรดี เราออกเงินกันกินหมูกระทะไหม
กินหมู
อ้
ฉลองห้อง
กระทะ
าว
น้ำใหม่ไง
โอ้ยกเว้นเรายกเว้นเรา
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันปรึกษาทีมงานครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันหนาวไงฝนตกพายุเข้าไม่ได้ทำอะไรเราก็
แสดงว่าป้าดาอยากกินหมูกระทะ
นั่งกินชิวๆอ๋อ
อยากปิ้งย่างนะเนี่ยอยากปิ้งย่างนะ
ไม่คือมันหนาวมันอุ่นๆนะ เรากินหมูกระทะ
โอ้ยไปไกลมาห้องน้ำ
นึกว่าแต่อยากนอนเวรตรงนี้
เราก็แชร์กันคนละ50 บาทก็ได้กินแล้ว
โอ้อันนี้แชร์ไม่ได้นี่ไม่ได้กินไง
อ๋ อ
ถ้าแชร์ก็เดี๋ยวแชร์ให้ลูกมากินแล้วกัน
เดี๋ยวผมขอไปดูห้องน้ำหน่อยนะ
ไป
ไป
โอ้
หาเอ็มเปลี่ยนห้องน้ำก่อน
ลองไปใช้บริการดูสิ
โอ้
ใช้ได้แล้วเหรอ
ยัง
<laughs>
หาเอ็มดูก่อน
นะวันนี้ก็พายุเข้าก็ไม่ต้องห่วงนะคะ FC พายุเข้าก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่า แม่บุญเหลือกับน้องบุญรอดก็เอาเข้าคอกเรียบร้อยแล้วนะคะเกี่ยวหญ้าให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เราก็อยู่กันม่อๆแม่ๆนะคะอยู่ทางด้านหน้าเฝ้าร้านกาแฟนะคะจ่าเอ็มก็มาถึงแล้วนะคะกำลังเสริมมาอีกแล้วนะคะเนาะ โอ้โห กล้วยไม้นะคะ สวยจังเลยกล้วยไม้นะคะ กำลังออกดอกสวยงดงามจริงๆนี่ แต่ละช่อแต่ละพวงนะคะคุณนะ อุ้ยอันนี้ยิ่งสวยค่ะ นี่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  ว้าว สวยมากๆ สวยจริงๆ จ่าเอ็มก็มาดูห้องน้ำนะคะ วันนี้ฝนตกช่างไม่มาเนาะ
ตัดหญ้าไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามันตัดไม่ได้แล้ว
ตัดไม่ได้จะหอบหญ้าก็หอบไม่ได้จะเก็บก็เก็บไม่ได้เปียก
มัน เรียง มา
เป็นไงสวยไหมจ่าเอ็ม
สวยมากสวยมาก
ลายสวยเนาะ
เป็นสปูนเลยไอ้ก็บอกว่าสวยมากสวยมาก
เออ ป้าเลือกเองใช่ไหมเนี่ย
ป้าเลือกเอง ก็นี่แหละถึงบอกว่า นี่เอามานั่งกินตรงนี้ได้บรรยากาศชิลๆเลยนะ
มันเป็นเหมือนลายก้อนหินเลยเนาะ
เออมันเหมือน
อ๋อดาด้าบอกให้สั่งหมูกระทะมากินตรงนี้เลยบอก
เออ
โอ้โห
ในห้องน้ำบ่
แล้วก็มันแบบว่าอะไรนะ แบบว่ามันไอ้ได้บรรยากาศนะมองไปข้างนอกนะมีหญ้าเขียวแล้วก็มีฝนตกลิ่นๆนะได้บรรยากาศดี
โอ้นั่งแล้วประเดิมแล้วนู่น
โอ้ยประเดิมแล้วเมื่อวานนี้ ลองคิดว่าน้ำไม่ไหลก็เปิดได้
เป็นไง นั่งแล้วสบายไหม
ฮะ
เออนั่งแล้วสบายไหม
สบายแบบว่า
โอ
สวยงาม้ฮะ
ไม่สูงไม่ต่ำพอดีพอดีไง
เดี๋ยว FC บอกว่าเราใช้ห้องน้ำเรานั่งคุยกันอย่างนี้เลยดีไหมนี่ไง
โอ้ยน้ำจี๊ดๆเลยเนาะ
อ๋อ
นี่ไง
ต่อท่อแล้ว
คุยกันเลย
ก็บอกว่า FC ก็พูดหยอกๆกันนะนี่แบบนี้ไงเอ้ยสบายดี พี่ดีก็บอกว่า
โอ้โหท่ อน้ำเรียบร้อยเลย
แบบนี้อุ้ยมันก็ไม่ได้สูงเนาะ
มันไม่ได้สูงก็ถึงบอกว่าพอดิบพอดี
โอ้ พอดี
รีวิว
ไง
พอดีเลย
รีวิวรีวิว
ก็ถึงว่าพอดิบพอดีไง
โอ้ดูฮะรีวิวฮะรีวิว
เนี่ยเรานั่ง
ดาดา
เราก็ถือว่าเป็นเก้าอี้เลยนะ
เออแบบบรรยากาศเนาะ
เออ
โอ้สุขภัณฑ์ดีมากเลยท่านผู้ชม
โอ้อย่างดีเลยเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
มัน
นี่สวย
เราก็นั่งทำงานได้แล้วเนี่ย
โอ้โหดูนั่งทำงานเลยพี่น้องดู
American Standard นะ ยี่ห้ออย่างดีนะ American Standard
ปาด
เออเราก็นั่งทำงานได้ไม่เห็นยากเลย
ยี่ห้อ American Standard ด้วย
เราก็ปลดทุกข์ไปด้วย
ของดีเลยนะคะ FC โอ้ นะดูนะดาด้านั่งทำงาน ที่ทำงานของ
งาน
เออเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะ
ดาด้านะ FC
ไม่พูดถึงว่าขนาดที่เรากำลังปลดทุกข์เราก็ยังทำงานได้นี่งานของเราทำได้ตลอดนะ
เอาแบบโล่งๆนี่ก็เย็นสบายนะ
ติดแอร์ไปในตัวนะ
เออ
จ่าเอ็มบอกว่าเปิดแบบโล่งนี้ก็ดี
เราหลับตาก็มี
บาแมนนึกถึงไอ้ ลิงอะนะลิงมันที่มันหลบคนอยู่บนต้นไม้น่ะมันเอามือปิดมันบอกว่าไม่มีใครเห็นเรา
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ก็เราหลับตาแล้วก็ไม่เห็นใครแล้วก็ไม่มีใครเห็นเรา
โอ้ยถ้าโล่งแบบนี้ก็เป็นไปไม่ได้แล้วงานนี้ ต้องใส่ผ้าถุง
ไม่เป็นไรถ้าโล่งแบบนี้เราก็ไม่มีใครเห็นเนี่ย
ไม่ผ้าถุงผ้าถุง
เออ
เออถุง
เรา ก็นั่งเฉยแบบว่าเออเราทำงานไป
อ้าวกินข้าวมาแล้วบอก
ถึงมาแล้วครับ
เออถ้ามีข้าวเด้ออยู่ในครัว
กับข้าวมีเด้อ
มาเดี๋ยวเที่ยงบ่าย
เออ
เดี๋ยวเราตุ้มโฮมกันรอบเที่ยงเนาะ
นะเนี่ยค่ะ
นี่ไงเราก็ทำงานเฉยก็เหมือนไม่มีอะไรเนี่ย
หนุ่มหล่อมาถึงแล้ว ฝนตกก็ไม่ได้ตกหนักนะคะ
เห็นไหม
FC ตกแบบโปรยๆเนาะ จ้ะนะเอเดนก็ชวนดาด้านะไปเรียนประนมนะทุกคน
จ้ะเราไปเฝ้าร้านกาแฟ
นะ เราจะไปอยู่ที่ร้านกาแฟเนาะเพราะว่า
ไป
คนเฝ้าไปธุระ นะไปธุระกัน
บรรยากาศ มันเห็นสายฝนแล้วก็มันก็เห็นหญ้าทุ่งหญ้าเขียวขจี
ทุ่งหญ้าสวยงามด้วยเนาะ
เออ
นี่นะคะ
อุ้ยเสียงนกด้วยเสียงธรรมชาติ
เสียงนกเพราะว่าไอ้ใบเงินเขาโดนฝนไม่ได้
เฮ้ย
ไปซ่อมมาแล้ว
เห็ดออกอีกแล้วแอน
อะ
อุ้ยเห็ดทำไมมันออกตลอดเวลา
ทำไมออกอีกล่ะเพิ่งเก็บ
เออนี่ไงนี่ไงสงสัยเราไม่เห็น
ไหน
นี่
เออฉันมองมาฉันก็ว่าเป็นเห็ดอยู่นี่
เออ
ฉันมองมาว่าทำไมเห็ดเห็ดแดงๆอยู่
นี่ มันก็ออกอีกอยู่นะ
นะคะเจอเห็ดอีกแล้วนะคะ
เจอเห็ดอีกแล้ว
โอ้โหออกดีดี
เออออกดี
มันหลบอยู่ใต้ใบไม้เปล่า
เออมันหลบอยู่ใต้ใบไม้
เออมันหลบ
แล้วเห็ดหน้าแร่เราทำไมมันไม่ออกล่ะ
อืม
เห็ดถ่านเราก็ไม่ออก
โอ้โหแค่ต้นเดียวก็ได้กินทุกวันเลยนะคะ
เออ เฮ้ยดอกนี้ก็เถาแล้วพี่น้องเป็นเสื้อเป็นแนวมันสิได้ออกไปหลายๆเนาะ
นี่นะคะ
ให้มันเป็นเสื้อเป็นแนวมันสิได้ออกไปเยอะๆโอ้ ที่มันเล็กๆอยู่มันก็โตแล้วนี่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 
อืม
นี่นี่นี่ ได้ฝนมันก็โตขึ้นโตขึ้นนะนี่
เออนั่นแหละ
ย่ามมือแรงกับแดงเจออัน
แดงจ้างป่าง
เออย่ามมือแรงกับแดงจังปังอีกแล้วโอ้ยดอกนี้ก็งามนะนี่
นั่นออกอีกแล้ว
เออ นี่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 โอ้สวยสวยสวย FC เห็ดที่บางปู่นี่ทำไมมันออกดีจังเลยนะ เก็บทุกวันออกทุกวัน เก็บเช้าเก็บเย็นโอ้โห เนาะออกดีแท้ ออกดีกระดักกระดอ นี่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 ดอกนี้ก็กำลังงามนี่ป้า เห็ดเอ้ยเห็ด ออกดีแท้ ดึงหญ้าให้มันก่อน อย่าฝ่าออกมาเด้อดึงหญ้าออกให้ซื่อๆ มีอีกไหมนี่ตามหินนี่ ตามหินนี่มีอีกบ่
ลาลาไปไหน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
มามามา
ไป